ถ้าโต๊ะอิหม่ามละหมาดนั่ง โต๊ะอิหม่ามละหมาดนั่ง เราเป็นมะมูมละหมาดยืน เขาถามว่าได้ไหม พี่น้องฟังนะครับ คำถามข้อแรกในค่ำคืนนี้ ที่พี่น้องคอมเมนต์คำถามกันเข้ามา เขาถามว่าถ้าโต๊ะอิหม่ามละหมาดนั่ง แต่เรานี่เป็นมะมูมละหมาดยืน เขาถามว่าได้ไหม พี่น้องครับ ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าโต๊ะอิหม่ามนั้นนั่ง เป็นการนั่งที่ถูกอนุโลม ด้วยสาเหตุไม่สามารถจะยืนได้ ไม่สบายขึ้นมา โต๊ะอิหม่ามก็นั่งได้ ในขณะที่มะมูมยืนก็ไม่ใช่ปัญหา ให้เงื่อนไขรุกนชารัตอากีดะห์เหมือนกัน จะฮุกมซอฮ์โดยไม่ต้องสงสัย ในยุครอซูลุลลอฮ์ นบีเราก็คือมนุษย์ ไม่ใช่มลาอิกะฮ์ เพียงแต่ว่าท่านนั้นนะถูกแต่งตั้งเป็นศาสดา มันต่างกับเรา เรามนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาเป็นอุมมะฮ์ของท่าน เมื่อท่านเป็นมนุษย์ ท่านก็มีเจ็บ มีไข้ มีป่วย เป็นเรื่องปกติ ทีนี้ถามว่าเคยไหมนบีเราป่วย เคยนะครับ นบีเราก็ป่วยเป็น และในขณะที่ท่านป่วย ท่านก็เป็นอิหม่ามในสภาพนั่ง และก็หลายครั้งที่ท่านป่วย ท่านนั้นผลักให้ไซดินาอบูบักรอัสซิดดีก รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เป็นอิหม่ามแทนท่าน นั่นบ่งบอกในหลักวิชาฟิกห์ ในกิตับทั่วๆ ไป บอกไม่มีความผิดแต่ประการใด ถ้าโต๊ะอิหม่ามนั้นละหมาดนั่งในสภาพที่มะมูมนั้นยืน ไม่ใช่ปัญหา ถึงแม้ว่าบ้านเรานี้ เราไม่ค่อยเห็น โต๊ะอิหม่ามพอไม่สบายสักนิด ก็จะมักจะผลักคนอื่น ก็ไม่ใช่ปัญหา ผลักคนอื่นก็ได้ แต่ถ้าโต๊ะอิหม่ามจะขึ้นเองก็ได้เช่นเดียวกัน ศาสนาไม่ได้ห้ามอะไร นั่นคือคำถามข้อแรกในค่ำคืนนี้ แต่ที่ต้องระวังมากก็คือเรื่องอากีดะห์นะครับ ถ้าอากีดะห์พิลึกพิลั่น อากีดะห์นอกกรอบ ไม่ใช่อากีดะห์อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ อันตรายนะครับ สาเหตุที่เป็นอย่างนี้จะโทษใครไม่ได้ เมื่อเราข้ามคำสั่งของนบีเรา ที่นบีเราว่า أول الدين معرفة الله เราเพิกเฉย สาเหตุของการที่เราเพิกเฉยนี่แหละ ทำให้เราระส่ำระสายด้านวิชาการ ทำให้เราหลงทางด้านอากีดะห์ เพราะเราข้ามสเต็ป ข้ามคำสั่งของนบี ฉีกอิจมะด้วยซ้ำบางคน อันตรายมาก คือตามนั้นคือตามอ้างตามนบี แต่ตามไม่จริง เลือกเฉพาะบางส่วนที่ถูกใจ เราไม่เอานะครับ แบบนี้ เลือกบางส่วนนี่เราไม่เอา เหมือนชาวคัมภีร์ คนยะฮูดี เขาอ้างเขาตามเตารอต แต่เขาไม่ยอมเชื่อนบีเรา ทั้งที่ในเตารอตบอกให้เชื่อ แต่เขาไม่เชื่อ อย่างอื่นเขาเชื่อนะ แต่กับนบีเราเขาไม่เชื่อ แต่ขนาดเขาไม่เชื่อนะ เขายังมาอ้างเตารอตเลย เหมือนกับพวกเราบางคนบางท่านเนี่ยนะ อ้างตามอัลกุรอาน อ้างตามหะดีษ นบีบอกให้ตามอุลามะ ให้เชื่อฟังอุลามะ อัลลอฮ์บอกให้ตามอุลามะ แต่เขาไม่ตาม แต่ก็ยังมาอ้างว่าตามอัลกุรอานอยู่ตรงนั้น นั่นมันผิดตรงนี้ เยอะมากที่อุลามะ ที่นบีเราบอกว่าอุลามะคนรับมรดกจากแก เพราะถ้าไม่มีอุลามะ ศาสนาไม่ถึงพวกเราหรอกครับ เพราะท่านนบีเสียมาตั้ง 1,400 กว่าปีมาแล้ว ทำไมถึงเราไม่ยอมรับความจริงล่ะ เวลาพูดนะ อ้างซุนนะห์ อ้างต้องการความจริง แต่ความจริงรับไม่ได้ อุลามะไม่ยอมรับ แต่พอคนเรียนสามัญยอมรับนักหนา มันแปลก คนเรียนสามัญพูดศาสนานี่ยอมรับ ดูแปลกหลาว อัลลอฮุอักบัร จะน่าเอ็นดู